สวัสดีครับพบกับ Magic Bear Academy นะครับผม EP นี้นะครับผมเป็นพี่หมีสอนกลนะครับและกลที่จะหยิบมาสอนในวันนี้นะครับผมต้องบอกน้องก่อนเลยนะครับว่าส่วนตัวเนี่ยไม่แน่ใจว่ากลชุดนี้เคยสอนไหมนะครับผมแต่ถ้าสมมุติว่ากลชุดนี้ไม่เคยสอนเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งกลที่น้องๆเนี่ยต้องฝึกให้ชุดนี้ให้ชำนาญเลยนะเพราะกลชุดนี้เนี่ย ใช้เล่นกับคนดูได้หลายคนแน่นอน นะครับโอเคเริ่มแรกเนี่ยพี่หมีทำการกรีดไพ่ก่อนนะผม ชึบ โอเคหลังจากนั้นนะครับทำการสับไพ่สักเล็กน้อยนะครับผม โอเคทีนี้เนี่ยแน่นอนนะครับว่าหลังจากที่เราทำการสับไพ่คละไพ่กันสักพักแล้วนะโอเคเดี๋ยวพี่หมีทำการแจกไพ่ลงบนโต๊ะแบบนี้นะครับผมแล้วก็พี่หมีจะให้คนดูเขาบอกหยุดตรงไหนก็ได้นะผม ชึบสมมติว่าคนดูบอกหยุดประมาณนี้นะครับผมสิ่งที่พี่หมีจะถามคนดูนะครับคิดว่าคนดูเนี้ยหยุดไพ่เนี่ยประมาณกองนี้ประมาณกี่ใบนะผมสมมุติคนดูเขาพูดว่าประมาณ น่าจะ20นะผมเพราะฉะนั้นสมมุติว่าตีต่างว่าตรงนี้มี20ใบสมมุตินะ20ใบแสดงว่าใบนี้จะต้องเป็นใบที่21ถูกไหมอ่ะคนดูบอกใช่แน่นอนครับใบที่21เราก็วาง21ก่อน ถ้า ใบที่22เป็นใบนี้ใบที่23เป็นใบนี้โอเคไหมครับผมเที่ยวนี้เนี่ยคนดูเขาก็จะบอกว่าโอเคนะครับหลังจากนั้นเนี่ยพี่หมีทำการเดี๋ยวจะทำการตัดไพ่สักเล็กน้อยนะผม ชึบ โอเคตัดไพ่สักทีหนึ่งนะครับ ทำให้ไม่พิเศษกว่าเดิมนะผมพี่หมีก็ทำการให้คนดูเนี่ยเอาไพ่ใบนี้เนี่ยเสียบเข้ามาในกองตรงไหนก็ได้โอเคไหมให้เขาเป็นคนเลือกเองเลยนะผมสมมติว่าเขาเสียบเข้ามาบริเวณนี้นะครับผมโอเคหลังจากนั้นนะครับพี่หมีทำการบอกว่าโอเคไพ่ที่เขาเสียบมาบริเวณนี้นะครับผมก็คือ ตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นไพ่ที่เขาได้เนี่ยก็คือเบอร์คิงโพดำโอเคไหมนะครับผมเที่ยวนี้เนี่ย เราก็จะทำการเอาตำแหน่งที่คนดูเสียบได้มาสักครู่นี้เนี่ยวางไว้ก่อนนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยพี่หมีก็ถามไปคุยกับคนดูอีกหนึ่งคนนะครับว่าเอ้ยเดี๋ยวรบกวนช่วยตัดไพ่ผมตรงไหนก็ได้นะตรงไหนก็ได้นะอ่ะสมมุติคนดูเขาตัดมาประมาณนี้แล้วกันนะครับผมชึบ โอเคเที่ยวนี้เนี่ยพี่หมีก็ถามคนดูคนแรกนะครับผมคนที่เป็นคนบอกหยุดตั้งแต่ทีแรกแล้วก็เป็นคนที่เอาไพ่เสียบเข้ามาตั้งแต่ทีแรกนะผม พี่หมีก็ถามง่ายๆนะครับว่าไพ่ที่เสียบเข้ามาเนี่ย ตอนแรกเราเล็งไหมว่าเสียบตรงไหนคนดูตอบว่าก็ไม่ได้เล็งนะผม คิดว่าไปได้2ใบนี้มาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเลขอะไรถูกไหมครับผมแต่ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเขาไปเสียบโดนคิงมา2ตัว แน่นอนครับคนดูเขาโอ้โหเสียบเองแม่น อีกหนึ่งคนนะผมตรงนี้เนี่ยบริเวณตรงนี้เนี่ยเป็นคนตัดเองใช่ไหมครับแน่นอนคนดูตอบอยู่แล้วเขาเป็นคนตัดเอง เพราะฉะนั้นใบที่เขาตัดได้นั่นก็คือเบอร์คิงนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นกลชุดนี้กันเลยนะครับผมว่ากลชุดนี้ เล่นยังไง โอเคครับสำหรับวิธีการเล่นกลชุดนี้นะครับผมเริ่มแรกต้องบอกก่อนนะน้องๆถ้าเห็นเอฟเฟกต์ประมาณนี้นะผมก็น่าจะค่อนข้างมั่นใจนะครับว่ากลชุดนี้ต้อง set up นะครับผมอ่ะโอเคเริ่มแรกเนี่ยน้องๆใช้ไพ่4ใบอะไรก็ได้นะผมจะเป็น Ace จะเป็น Jack Queen หรือ King ก็ได้นะผมถ้าน้องๆไปเล่นให้กับผู้หญิงดูนะผมแนะนำให้เปลี่ยนเป็น Queen 4คนเลยนะครับผมอ่ะหรือถ้าสมมติไปเล่นผู้ชายดูก็เป็น King นะครับผมอะไรประมาณนี้นะโอเคเริ่มแรกวิธีการ set up นะครับผมเราก็เอา King 4ตัวออกมานี้ก่อนไม่จำเป็นนะครับว่าจะต้องเรียงดอกยังไงก็ได้นะหลังจากนั้นนะครับเอาไพ่2ใบนะครับผม2ใบอะไรก็ได้นะมาสอดระหว่าง King อย่างนี้นะผมอ่ะโอเคก็เป็น King ใบที่1ใบที่2แล้วก็ King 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 นะผมเที่ยวนี้ให้น้องเอาไว้ด้านบนสุดแบบนี้นะครับเพราะ หลังจากที่เรา set up จะเป็นลักษณะแบบนี้นะก็จะเป็น King 2ใบเลขอะไรก็ได้นะผม1 2แล้วก็เป็น King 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 อ่ะโอเคเที่ยวนี้ก่อนเริ่มเล่นนะครับผมน้องๆกลชุดนี้เนี่ยสามารถกรีดได้ที่นี่คือกรีดเพื่อที่จะเว้น4ใบหรือ5ใบบนไว้ก่อนนะที่มันเป็นคลิกที่มันเป็น King นะเราเว้นไว้ได้นะครับผมแบบเนี้ยก็คือเรากรีดเสร็จปุ๊บชึบนะครับผมปล่อยให้กองขวามือหมดก่อนนะครับผมเพราะกองนี้เป็นกองบนนะตำแหน่งของ King ทุกอย่างก็จะยังไม่คลาดเคลื่อนนะครับผมแบบนี้ กับอีกอย่างหนึ่งตอนสับนะผมก็คือสับเป็น overhand shuffle นะผมสับเสร็จปุ๊บนะครับผมพอตอนที่เรารู้สึกว่ากองไพ่จะหมดนะครับผมให้เอาใบตรงด้านบนตรงเนี้ยก็คือทับไว้ข้างหลังแบบนี้นะครับผมอีกครั้งนะช้าๆนะเราสับไพ่อย่างนี้นะผมชึบ แล้วก็ชวนคนดูคุยนะผมแล้วก็สับไปอย่างนี้แน่นอนครับพอจังหวะที่เราชวนคนดูคุยเนี่ยคนดูเขาก็จะไม่ได้มองมือเราอยู่แล้วนะแต่ถ้าเรามองมือเราเมื่อไหร่คนดูเขาจะมองมือเรานะครับผมอ่ะโอเคหลังจากที่เราทำการสับไพ่กรีดไพ่เรียบร้อยแล้วนี่เนี่ย เราก็ถามคนดูนะครับผมเดี๋ยวผมจะแจกไพ่ลงบนโต๊ะแบบนี้นะครับผมให้คนดูบอกหยุดตรงไหนก็ได้นะครับผมอ่ะ สมมุติว่าคนดูบอกหยุดตรงนี้นะผมถามว่าตรงนี้เนี่ยมีนัยสำคัญอะไรไหมไม่มีนัยสำคัญครับเราแค่ต้องการเบี่ยงเบนความสนใจคนดูในการกลับไพ่กองนี้นะผมก็ คนดูคิดว่าไพ่ตรงนี้ที่บอกให้หยุดเนี่ยมีประมาณกี่ใบจังหวะนี้นะครับผมให้น้องๆพลิกไพ่แบบนี้นะครับผม เป็นด้านกลับนะครับผมอ่ะพอหลังจากที่คนดูเขาพูดเองว่าน่าจะประมาณสัก 17-18 ใบตรงนี้ไม่สำคัญนะเขาจะพูดเลขอะไรนะสมมุติคนดูบอกว่าถ้าตรงนี้ประมาณ17ใบแสดงว่าใบนี้เป็นใบที่18ใช่ไหมครับแน่นอนคนดูตอบว่าใช่อ่ะใบที่18นะแต่เราไม่ได้ต้องการตัวเลขตัวนี้อยู่แล้วถูกไหม อ่ะฉะนั้นใบที่19นี่เป็นเลข10เนาะใบที่20ก็น่าจะเป็นเลข7นะครับผมอ่ะ น้องๆแจกแค่2ใบจำได้ใช่ไหมครับผมว่ามีไพ่2ใบที่คั่นระหว่างคิงอยู่ก็คือ2ใบนี้นี่แหละนะครับหลังจากที่เราเปิด ใบที่2แล้วเนี่ยดูนะ อันนี้ใบที่18ใบที่19ใช่ไหมครับพอหลังจากเปิดแล้วเนี่ยปุ๊บจังหวะนี้นะครับผมให้น้องๆใช้นิ้วโป้งเนี่ยเลื่อนนิดนึงนะครับผมแล้วใช้นิ้วก้อยเบรกไพ่แบบนี้นะครับผมเพราะเราต้องการ control ให้ king ตัวนี้เนี่ยไปอยู่ด้านล่างสุดวิธีการ control นะครับหลังจากที่น้องๆเนี่ยเลื่อนไพ่แล้วเบรกไพ่เสร็จปุ๊บจะต้องเป็นจังหวะเดียวกับการรวบไพ่แบบนี้นะครับผมแล้วเอาทั้งกองทัพแบบนี้ นะครับ ถ้าน้องเบรกเสร็จเนี่ยมันจะถูกแบ่งอย่างนี้เลยนะครับผมแล้วก็ทำการตัดเป็น single cut แบบนี้ลงไปเพราะฉะนั้นณตอนนี้นะผมด้านล่างสุดก็จะเป็น king แล้วด้านบนสุดจำได้ใช่ไหมของผมว่า king มันถูกเซตไว้2ใบติดกันนะครับผมด้านบนสุดก็จะเป็น king โอเคไหมเที่ยวนี้นะครับหลังจากที่น้องตัด single cut แบบนี้เสร็จปุ๊บก็ยื่นไพ่ใบนี้ ให้คนดูเขาเสียบเข้ามาตรงไหนก็ได้นะครับผมแน่นอนนะครับว่าคำว่าเสียบตรงไหนก็ได้เนี่ย เขาก็จะเสียบส่วนใหญ่ไม่ล่างสุดก็บนสุดหรือตรงกลางนะครับผมอ่ะถ้าเกิดสมมุติเราเจอคนดูประเภทเสียบข้างบนสุดเลยแล้วบอกว่าลองเสียบกลางๆหน่อยก็ได้นะครับผมอะไรอย่างนี้โอเคไหมเขาก็จะเลื่อนลงมาหน่อยนะผมอ่ะสมมุติเขาเสียบประมาณนี้นะครับผม จังหวะนี้นะครับน้องๆบอกว่าอ่ะโอเคผมลืมบอกไปตรงนี้เขาเสียบเองใช่ไหมครับผมยังไม่เห็นไพ่ใบนี้ใช่ไหม แน่นอนครับคนดูตอบไปแล้วเขายังไม่ได้เห็นไพ่ใบนี้นะอ่ะโอเคงั้นเรามาดูกันว่าไพ่ที่เขาเลือก ที่เขาจิ้มเข้ามาเนี่ยหรือเขาบอกหยุดเนี่ยก็คือเป็นเบอร์ king นะครับผมอ่ะแน่นอนพอจังหวะนี้เนี่ยให้น้อง space นะครับผม และตำแหน่ง2ใบนี้เนี่ยก็ถามคนดูนะครับผมว่าเสียบเข้ามาเองใช่ไหมแน่นอนครับคนดูเขาตอบว่าเสียบเข้ามาเองนะครับจังหวะนี้นะให้น้อง วาง2ใบอย่างนี้นะผมมือข้างขวานะจับ2ใบแบบนี้นะรวมกับ king นะวางไว้ก่อนหลังจากนั้นนะครับผมกองซ้ายมือนะให้น้องเนี่ยเอาขึ้นมาข้างบนแบบนี้เพราะข้างบนสุดตอนนี้มันคือ king อีกใบหนึ่งยังทันอยู่ใช่ไหม นะครับเที่ยวนี้เนี่ยพอเป็น king อีกใบหนึ่งเสร็จปุ๊บอย่าเพิ่งเปิดใบนี้นะครับผมให้น้องๆเนี่ย ไปคุยกับคนดูอีกหนึ่งคนนะครับผมโอเคเดี๋ยวรบกวนพี่นะครับผมช่วยตัดไพ่ให้ผมสักนิดนึงนะผมประมาณกลางกองก็ได้อะตรงนี้นะโอเคหลังจากที่เราตัดเสร็จปุ๊บนะครับผมน้องๆก็ทำการทำเป็น cross force แบบนี้ไว้นะครับผมก็คือเอากองล่างเนี่ยใบนี้คือ king ถูกไหม นะครับพอคนดูตัดเสร็จปุ๊บ พอเรา cross แบบนี้อย่าเพิ่งให้คนดูเขาเปิดกองนี้เลยโอเคไหมครับเราต้องการทิ้งตะกอนความคิดสักระยะหนึ่งเพื่อมาโฟกัส2ใบนี้ก่อนโอเคไหมอ่ะเดี๋ยวที่หมีความทางไพ่จะได้ไม่งงนะอ่ะ บอกคนดูอีกคนนึงตัดนะครับผมคนดูตัดนี้ปุ๊บเราก็ cross ไว้แบบนี้ก่อนระวังไว้แบบนี้เฉยๆนะครับเที่ยวนี้เนี่ยเราก็หันมาโฟกัสหรือเราหันมาสนใจกับ2ใบนี้ก่อนเราก็ถามคนดูนะครับผมว่าตั้งแต่แรกเนี่ยที่เรากรีดไพ่วางลงบนโต๊ะทีละแบบเยอะๆเป็นชุดๆเนี่ย คนดูคนบอกหยุดเองใช่ไหมครับแน่นอนเขาตอบเป็นคนหยุดเองพอหยุดเสร็จปุ๊บเนี่ยไพ่ที่หยุดได้เนี่ยก็คือเป็นใบนี้ถูกต้องไหมครับแน่นอนคนดูเขาบอกว่าถูกต้องเขาเป็นได้หยุดได้ใบนี้เองและตอนที่เขาเสียบเอง เขาเป็นคนเสียบตำแหน่งนี้เองใช่ไหมครับ ไม่มีเหตุผลเพราะเขาเป็นคนเสียบเองกับมือใช่ครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใบนี้เป็นเลขอะไรใบนี้ก็จะเป็นคิง อีกหนึ่งใบก็จะเป็นคิงแน่นอนนะครับว่าไอ้คนดูคนแรกเนี่ย งงแล้ว เฮ้ยเขาเสียบได้คิงมานะครับผมเดี๋ยวก่อน คิงเนี่ยปกติไพ่หนึ่งสำรับมันจะมีคิงทั้งหมดกี่ใบคนดูก็ตอบว่า4ใบอ่ะ ตรงนี้เป็นตำแหน่งที่ตัดเองใช่ไหมครับเห็นไหมครับว่าพอเราให้คนดูมาโฟกัสตรงนี้เนี่ย จังหวะที่ระยะเวลาที่เหมาะสมเนี่ยพอเราบอกให้คนดูว่าตำแหน่งตรงนี้เนี่ยคนดูเป็นคนตัดเองใช่ไหมครับแน่นอนคนดูตอบมาว่าเออใช่เขาเป็นคนตัดเอง อ่ะ ถ้าก่อนจะเปิดนะผมก็บอกคนดูค่อยๆเปิดนะครับผมหรือก็ถามดูเป็นไปได้ไหมว่าจะเป็นคิงอีกใบหนึ่งแน่นอนจังหวะนี้เขาแทบจะบอกเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะเขาสุ่มตัดเองนะผม อ่ะแล้วก็หยิบให้คนดูค่อยๆเปิดนะผมก็เป็นคิงอีกใบหนึ่งก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับกลชุดนี้นะครับผมต้องบอกก่อนน้องๆต้องบอกน้องก่อนนะว่ากลชุดนี้ส่วนตัวเนี่ยพี่หมีไม่แน่ใจเลยว่าเคยสอนกลชุดนี้มาก่อนแล้วหรือเปล่านะผมแต่ คิดว่าไม่เคยสอนนะ หรือถ้าเคยสอนก็อาจจะไม่ใช่เอฟเฟกต์อะไรประมาณนี้นะครับผมเพราะว่าจะมีกลอีกชุดหนึ่งก็คือ จะประมาณนี้แต่ไม่ใช่เอฟเฟกต์ประมาณนี้นะครับผมก็ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคนชุดนี้นะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครชอบการเรียนรู้มายากลกลไพ่แบบนี้หรือการรีวิวไพ่นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Magic Bear Academy ด้วยนะครับผมการกด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่มีอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมาแจ้งเตือนหาน้องทันทีนะครับผมก็ สำหรับน้องๆคนไหนนะครับอยากจะเป็นเจ้าของไพ่ในการฝึกมายากลนะครับสามารถสั่งซื้อทางช่องทาง Lazada นะครับผมแล้วก็ช่องทาง Shopee นะครับผมก็ พรุ่งนี้วันที่9เดือน9แล้วเนาะก็ทาง Lazada เนี่ยก็จะมีโปรโมชั่นอยู่ในนั้นนะครับผมก็ หน้าร้านโลโก้จะเป็นรูปพี่หมีแหละถ้าคนไหนหาไม่เจอก็ลอง search ว่าอุปกรณ์มายากลดูเนาะมันคิดว่าน่าจะขึ้นนะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับก็ สำหรับ EP นี้นะครับผม ฝึกกันไงเยอะนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ